Monster เนี่ยสร้างยังไง มอนเก่ง มอนไม่เก่ง ดูตรงไหนแล้วมันควรจะออกมาในจังหวะที่ถูกต้องยังไงได้บ้าง
ครับ อ่า
อ่าวันนี้มาฟังกันครับ
เปิดโลก Tabletop Role Playing Games เข้าใจเกมสวมบทบาท ในรายการ Role and Roll gm Talk
กลับมาอีกครั้งครับกับรายการ Roll and Roll จี
โรแอนโล จีเอ็ม Talk ครับผม
เอ็ม Talk ครับผมกับ จี เอ็ม
อาร์มีปีครับ
และกับพี่วัดนะครับ ขอบคุณครับสนับสนุนโดย Golden Goblin Games นะครับผม
Golden Goblin Game
สั่งซื้อ trpg ได้หลายช่องทางทั้งจากหน้าเว็บและแฟนเพจ Golden Goblin Games หรือใครที่อยู่แถวเชียงใหม่ สามารถไปเลือกซื้อของได้ที่หน้าร้าน ตรงโครงการ Fifth Avenue บอกได้เลยว่าของแน่นจริง และอย่าลืมใส่โค้ด จี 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 bgn ลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม นะจ๊ะ ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะเล่นกับ monster แปลว่าธีมคุณคงไม่ใช่แค่โรแมนติกแล้ว
เออ
มันต้องแบบว่า
มันต้องแบบแฟนตาซีอ่ะ
แฟนตาซีหน่อยเหนือไปกว่านั้นหรือหรือมันโรแมนติกได้แล้วไปอยู่ดีไปเจอ
อ่ามีแฟนตาซีหน่อย
monster ได้ไหมแต่มันก็หลุดธีมไปหน่อย
จริงๆก็ไม่หลุดนะพี่ถ้าแบบแบบ Way of Water อย่างเงี้ยพระเอกมันก็เป็น
อ่า
monster มนุษย์ป่า
อ๋อ
อ่า monster เนี่ยใช้ได้หลากหลายมาก
โอเค
นะครับ
อันนี้อยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าเราจะเล่นกับความเป็น monster
ครับผม
เราจะสร้างมันยังไงแล้วเราควรจะดีไซน์ให้มันเก่งแค่ไหน
ได้เลย อ่า
อ่อนยังไง และตัวไหนควรเป็น boss และ item ที่วางเนี่ยเกมทั้งหมดมันเป็นยังไง ควรจะวางตรงไหนครับ
ได้ครับอันดับแรกเลยนะฮะตัว monster เนี่ยหลายๆคนก็คงจะคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะมาในเกมแฟนตาซีอ่าประหลาดดูแบบดุดันเก่งกาจหรือว่าเป็นตัวกี้นะครับพวกนี้นะฮะซึ่งตัว
ต้อง หน้าตาประหลาดประหลาดอืม อืมอืม
monster ถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นในเชิงเกมแบบ action role-play game
อืม
ใช่ไหมครับพวกที่จะมาพวกแรกๆเลยกอบบินโดนใช้บ่อย
ไอ้พวกนี้พร้อมตาย
<laughs> พวกพร้อมตาย
มาให้เราได้ฝึกปรือก่อนว่าเราจะใช้
อ่า
skill ของเรายังไงได้บ้าง
ใช่ครับตอนเริ่มต้นเกมเนี่ยเราไม่ควรจะส่งพวก monster อะไรที่แบบประหลาดอย่างเช่นแม่งมังกรดำห้าเขาเลยลงมาอย่างเงี้ยผู้เล่นตายหาหมดครับพี่น้องครับ
อ่า ค่อยๆให้ผู้เล่นได้พัฒนาความสามารถอืม
ค่อยๆใช่อะไรอย่างนั้นยกเว้นแต่ว่าคุณจะ run Skyrim แล้วมังกรมาทำลายเมือง
อืม
<laughs> แล้วคุณก็หนีออกมา
อืม
อ่ะเอามาเป็นเหตุการณ์ได้
มันจำเป็นไหมในการเล่น trpg ว่าต้องมี
ครับ
monster
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นขนาดนั้น
อืม
เว้นแต่ว่าธีมของคุณต้องใช้ monster อันนี้ถึงจำเป็นเพราะงั้นอยู่ที่ธีมด้วย
อ่า อ่า
นะครับถ้าเกิด
อันนี้ก็คือเราก็พูดกันในในแนวที่ว่าเราจะ run เกมที่เกี่ยวกับแฟนตาซีหน่อยและจำเป็นต้องมี
อ่า
monster
ใช่แล้วครับเพราะแฟนตาซีเนี่ยต้องคู่กับ
อืม
monster อยู่แล้วนะครับผมคราวนี้
อืม
monster เนี่ยมันจะมีหลายประเภทมาก
อืม
ตั้งแต่ monster ประเภทแบบมาต้อนรับ player
อืม
อ่าเป็นกระสอบทราย
อ่า
มาเป็นตัวเนื้อเรื่อง monster บางตัวเป็น เอ็น พี ซี ก็มี
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็จะโยงกับ อี พี ที่แล้วนะพี่เนาะ
อืมอืม
ที่เราจะต้องแบบวางโครงเรื่องยังไง
อืม
อะไรเงี้ยก็จะมาเป็นตัว monster ได้เหมือนกัน
อืม
นะฮะอ่ะเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วในเรื่องของอ่ะ monster ตัวที่แบบว่าจะมาเจอผู้เล่นเนี่ยอันดับแรกก็คงจะเป็นตัวแบบเลเวลต่ำๆ
อืม
เพื่อให้ผู้เล่นได้รู้จักระบบก่อนว่าเฮ้ยเราเจอ
อืม
monster เนี่ยเราโจมตียังไงเราเล่นยังไงอะไรพวกนี้ได้อันนี้ก็คือสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ที่เขายังไม่เคยเล่นเลย
อืม อืม
คราวนี้เราจะขึ้นไปสู่แบบเนื้อเรื่องจริงๆเนี่ยก็ต้องผ่านตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าผู้เล่นที่แบบว่าเฮ้ยเขาเล่นมาแล้ว
อืม อ่า
มีประสบการณ์มาแล้วแต่เวลหนึ่ง
อืม อืม
เราก็คงยังไม่ต้องเอาแบบตัวเก่งลงไปนึกออกไหมพี่เราอาจจะเอาตัวเก่งเนี่ยมาเป็นตัวสร้างสถานการณ์
อืมอืม อ่า
ยังไม่ต้องให้สู้เพราะบางคนเนี่ยเฮ้ยแม่งมี
อ่า
monster มากูต้องสู้มึง
อ่า
ไอ้ดู เลเวลหนึ่ง
เออ
มึงอะเลเวลหนึ่ง <laughs> โอ้ไปเจอ Dark Orc ตัวอย่างแบบบึ๊บ
สู้มึงตายเลยนะ
โอ้ยโดนซึบ
มึงจบมึงจบเร็วเลยนะคนดูคนอื่นเขาเล่นเลยนะ
<laughs> นั่งซึมเลยอ่ะ
เออ
ดีจังเลยนะอะไรไม่ได้ใจเย็นนะฮะ
เออ
คือตัว จี เอ็ม เนี่ยก็ต้องมีการบอกนะฮะว่าเฮ้ยนี่ตรงนี้นะคุณมาทางนี้คุณจะเจอ monster ตัวนี้ท่าทางของมันเนี่ยคุณน่าจะปราบได้อ่ะเนี้ยโอเค
อืมอืม
อันนี้ จี เอ็ม ก็เหมือนเป็นการให้สัญญาณแล้วว่าคุณอ่ะไป
อืม
test skill กับมันได้เลยอ่า
อ่า
หรือถ้าเกิดว่าคุณไปเจอจริงๆแบบตัว Black Orc ตัวใหญ่คุณเจอตัว Black Orc ตัวหนึ่งสูงเกือบสี่เมตรแม่งท่าทางทะมึนดูน่ากลัว
อืม อืม
คุณรู้สึกโดยสัญชาตญาณว่าคุณไม่ควรไปยุ่งกับมันอันนั้น จี เอ็ม ก็ให้สัญญาณแล้วว่าอย่า
บ่า เขาเตือนแล้ว
ใช่นะครับมันอาจจะแบบออกมาเป็น
อืม
scenario ให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยเราต้องเก็บเวลเพื่อไปปราบมันนะครับก็จะเป็นสองสองสถานการณ์และอันดับแรกมาให้คุณ test
อ่า
อันดับสองมาให้คุณรู้ว่าคุณจะเจอกับอะไรในอนาคต
อ่า
นะครับอันนี้คือการวาง monster
อืม
อันนี้คือมีสองแบบละ แบบที่สามคือการวาง monster เพื่อเป็น dungeon keeper ตัวตัวเฝ้า dungeon เอ
ยังไง อ๋อ
อบุกเข้าไปคุณเจอเซนทอร์หรือมิโนทอร์เงี้ยตัวเฝ้า dungeon อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาแล้วแบบถ้าฆ่ามันคุณจะได้อะไรสมมุติว่าผมแบบ
อืม อืม
run มามี monster ผมสร้างมาตัวหนึ่งเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยเข้ามาเพื่อปราบมันแต่ไม่ไม่ง่ายนะ
อืม
คุณต้องฝ่าฟันภยันตรายคราวนี้ผมก็จะมี item ขึ้นมา
อืมอันนี้คือก็จะ item ก็จะมาโยงกับตรงนี้แหละ
อ่า ใช่ครับเพราะว่าเอ้ยแม่งปราบยากมันต้องมีของมาฆ่าหรือเปล่าเหมือนในอ่ารามายณะพี่
อ่า อ่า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 
เวลาที่เราจะไปสู้ยักษ์
ต้องไปฟาร์ม item
เออแม่งต้องไปชุบหอกทำพิธีลับผู้นั่นนี่มันก็จะเป็นอีกความสนุกนึง
อ่า อ่า อ่า
ว่าเอ้ย player ได้ได้ craft ของมาเพื่อปราบ
อืม
monster ตัวนี้มันจะมีอารมณ์เป็นมอนฮันอ่ะ
อืม อ่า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 
อ่าเราจะมาฆ่ามิโนทอร์แต่ว่าอาวุธธรรมดาทำอะไรมันไม่ได้
อืม
เราก็ต้องแบบวางโจทย์ไปว่าที่นั่นมีอาวุธวิเศษตรงนี้สามารถฟันเข้าไปในเนื้อของ monster อสุรกายพวกนี้ได้
อืม
แล้วก็ให้ quest ไปคราวนี้มันก็จะสามารถเพิ่มเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
อืม detail แล้วก็ความสนุกสนานของผู้เล่น
เออ ใช่อัดตรงนั้นเข้าไปดิเขาก็จะมีความอินแล้วเฮ้ยเราจะต้องไปหาของของได้มาเอามาช่วยกันครับหรือเพื่อนแม่งกวนตีนขโมย
อืม อืม อืม
item นี้ไปลุยคนเดียว
อ่า
<laughs> ก็มีนะครับซึ่งตรงเนี้ยพอมันควบรวมเข้าด้วยกันแล้วเนี่ย เสน่ห์ของมันก็จะมีความเป็นแฟนตาซีมากขึ้น
อืม
เอ่อเหมือนในหนังเรื่องเนี้ยพี่ อ่าแจ็คสันขนแกะทองคำหนังเก่าเลยอะ
ไอ้เหี้ยอ๋อโอ้โหนานมาก
นานที่ต้องไปเอาแบบ
อืม
item ของขนแกะทองคำออกมาปั๊บมีไฮดรามาเฝ้าขนแกะต้องฆ่าไฮดราแล้วก็ชิงขนแกะมาเนี่ยครับ
อืมอืม
item กับ monster อ่ะมันเลยมีความเชื่อมโยงกันแบบ
อืม
ยากยากที่จะจะแยกจากกันใช่พี่บางทีอ่ะเราก็ต้องไปฟาร์มอย่างเอาเขี้ยวไฮดราอย่างเงี้ยมาทำเอ่อเวทหรือเขามิโนทอร์สิ่งที่เป็นเนี้ย
แยกออกจากกันอืม อืม โอ้ยแต่นี้นะอันนี้น่าสนใจนะก็คือเราวาง
ใช่ครับ
monster บางตัวขึ้นมาเพื่อให้เราใช้ประโยชน์ในอนาคตจากการ
ใช่ครับ สังหารมัน
จัดการเขาเพื่อเป็นอาวุธบางอย่าง
เอาไปอ่าทำ item หรือผ่านด่านอะไรพวกนี้ครับ
อืม อืม
คือเราสามารถวางได้หมดเลยนะฮะในส่วนของของ
อืม
monster
อืม
พวกนี้ส่วน item เนี่ยจากที่ผมบอกไปเนี่ยคือมันสามารถไปพ้องกันกับพวกตัว monster ได้เนาะ
อืม
คราวเนี้ยมันก็จะมี item อีกประเภทที่แบบว่าเอาไว้ผ่านด่านเว้ย
อืม
เออ item ที่เอาไว้ผ่านด่านก็เหมือนกับที่เรา run ใน Mystery of Madness
อืม
ใช่ไหมครับตรงนั้นก็เอามาเป็น puzzle เอ
อืม
อหรือบางทีอ่ะถ้าเป็นแฟนตาซีอ่ะเราก็จะคุ้นชินกับการใช้อาวุธเราก็ให้ไออาวุธนั่นแหละมันคือกุญแจสมมุติไปได้ดาบมาเล่มหนึ่งโหเราสู้มา ตับตลอด season เลยแต่แม่งผ่านจุดนี้ไม่ได้ทีและไอคนถือดาบแม่งก็ไม่รู้ว่าไอที่มึงถือนั่นแหละคือกุญแจมึงทิ่มเข้าไปสิอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีการเตรียมตัวตรงนี้ไว้เนี่ยเราก็จะมีเบาะแสให้เขารู้อ๋อ
อืม เออ อ่า อ่า
นี่กูถือมาตั้งแต่ scene หนึ่งเนี่ยเอามาผ่านใน
เออ
scene เก้านี่หว่า
อืม
กรึบผ่านได้เปิดห้องบอสหรือว่าอะไรซึ่งไอการที่เอา
อ่า
item พวกนี้มาแนะนำเลยครับว่า อันดับแรกเอาไว้เปิดห้องบอส
อืม
เออไอ item ตั้งแต่ scene หนึ่งมาเปิดกลึก
อ่า
เพราะว่าการที่เราเริ่มเกมแล้วมี item ชิ้นหนึ่งอะที่คนคิดว่าเอ้ยมันอาจจะไม่ได้สำคัญแต่ว่ากูเห็นมาตั้งแต่
อืมอืมอืม
scene หนึ่งแล้วอะแล้วพอมาถึง scene เก้าอะเรามาใช้อะแม่งไคลแม็กซ์
อันนี้มันคือจังหวะการวาง item ของเราใช่ไหม
ใช่แล้วครับผม
ก็คือการการวางจังหวะของ จี เอ็ม
อ่า
อ่าคือ item เนี้ยเราเห็นมาแล้ว
อ่ะครับผม
แต่มันยังไม่มีโอกาสใช้สักทีหนึ่งแต่
อ่าเอาไปตีหัวมอนก็แค่นั้น
พอถึงเวลาเชี่ยที่เราได้มามันเอามาใช้ได้เนี่ยมันทำให้เซอร์ไพรส์คนเล่น
มึง ของสำคัญเหรอวะ
เออ
ซึ่งอันเนี้ยผมได้ไอเดียมาจาก Lord of the Ring
อืม
The Hobbit
อืม
ไม่มีใครรู้เลยไอแหวนแหวนล่องหนเนี่ยคือแหวนเอกธรรมลง
อืม อืม
จนกระทั่งแกนดาฟกลับมาหาโฟโด
อืม
กลับมาหาแบ็กกินแล้วก็ไปค้นข้อมูล
อืม
เนี่ยครับเราก็อาจจะวางแบบนี้ก็ได้เนี่ยประโยชน์ของ item
ความเยอะความน้อยของ item นี้มีผลอะไรต่อการเล่นไหม
จริงๆแล้วไม่มากครับ
อืม
ไม่มากแต่ item ที่มีผลต่อเนื้อเรื่องถ้ามีเยอะก็จะยิ่งทำให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเขาจะรู้ว่าเอ้ยต้องไปหาของนี้มาทำอันนี้
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามากเกินไปอ่ะมันจะเกิดความสับสนระหว่าง item แล้ว
อ๋อใช่
ว่าเฮ้ยผมหยิบอันนี้มามันต้องไปผสมอะไรวะหรือว่าอะไรอย่างนี้ถ้าเล่นเป็นเกมยาวประมาณ
อ่า
สามสี่ เดือน
อืม
จนถึงหลักปีอ่ะมีไปเลยแต่ถ้าเล่นสั้นๆอ่ะเอา
อืม
item สำคัญสำคัญเนี่ยใช่ครับ
เอาสำคัญสำคัญไว้
สามสี่ อัน
อืม
ประมาณนั้นไม่เกิน
อืม
ใช่แล้วก็เอามาผนวกกับ monster บางตัวที่แบบเอ้ยคุณต้องเบลขวานของมิโนทอร์นะ
อืม
เพราะว่าบนขวานของมันมีอัญมณีอันนึง อ่าที่จะมาประกอบกันเป็นกุญแจเปิดศิลาอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันจะทำให้เกมของเราลึกแล้วสนุกขึ้นในการที่จะวาง
อืม อืม
monster ไม่ใช่แค่ว่าวางวางเข้าไปเพื่อให้เราไปตีเหมือนห้อง
อืมอืม
simulator
อ่าอ่า
ตีมันเฮ้มีบอสโผล่มันก็จะแบบความสนุกก็จะลดลงอะไรอย่างงี้อ่า
อ่าคือทุกเกมที่ run ไม่จำเป็นต้องมี monster แต่ที่จำเป็นต้องมีคือ
ใช่ครับ
item
item
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ถ้าสมมติว่าเรา
<laughs> ใช่ครับ
run เรื่องอื่นที่ไม่ใช่แฟนตาซีเราก็เปลี่ยนจาก monster เป็นสิ่งอื่น
สิ่งอื่นเป็นเอ็น
และ
พี ซี เป็นอะไร
อ่าแต่ก็ยังมี item บางอย่างเพื่อที่จะต้องไปดำเนินเรื่องต่อ
ใช่ครับอย่างเช่นเรื่องแบบอ่าโรแมนต์โรแมนติกเลยอาจจะไม่ต้องแฟนตาซีก็ได้แบบชีวิตในรั้วโรงเรียนอะไรเงี้ยเออแล้วก็เป็นอ่านักเรียนคนหนึ่งนะครับแอบชอบรุ่นพี่
อืม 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 อืม
แล้วรุ่นพี่คนนี้อาจจะมีประวัติที่แบบเอออกหักมาอะไรมาเจ็บช้ำรัก
อืม
นะครับแล้วเขาก็มีไดอารี่เขียน
อืม
เขียนถึงแฟนเก่าเราบังเอิญไปเจอรุ่นพี่ทะเลาะกับเราโอ้โหน่ารักกุ๊กกิ๊กแม่งเอ้ย
อืม อืม
มันหลันยาก <laughs> นั่นแหละครับ
แต่ monster อาจจะเป็นอาจารย์ฝ่ายปกครองอ่า
เอออะไรอย่างเงี้ย
ให้ตีตีตีความตีความความ
ได้ได้ได้
monster มันแบบมันก็คืออุปสรรคหนึ่งถูกไหมในเกม
ใช่ครับใช่มันก็คือประมาณนั้นเป็น เอ็น พี ซี เป็น monster ก็คือ เอ็น พี ซี ประเภทหนึ่งนั่นแหละครับที่จะเข้ามาในเนื้อเรื่อง
อ่า เอ๊ะ สมมุติว่าถ้าพี่แบบว่าอาจจะแบบพี่ไม่ได้มีหัวในการ create monster อาจจะไม่ได้ดูหนัง monster มาเยอะ
ครับ
มันมี guidebook หรือมีอะไรที่สามารถทำให้เราแบบยืมเอามาใช้เป็นการสร้าง monster ไหม
แน่นอนครับด้วยเล่มนี้ครับผม
อ่า
<laughs> เข้าสู่ช่วงขายของ
ไอ้แค่นี้เตรียมไว้แล้วนี่หว่า
อันนี้คือ Dungeon Master Guide นะครับในเล่มนี้ก็จะมีในส่วนของไม่ว่าจะเป็น
อืม
item ต่างๆเนี่ยครับ item
อ๋ออันนี้ก็คือไม่ต้องไม่ต้องจินตนาการไปเองก็คือดูจากตรงนี้ก็ได้ว่ามันควรจะมี item อะไรบ้างถ้าเป็นแนวแฟนตาซีใช่ไหม
อ่า ใช่ครับมี item อ่าใช่ครับมี monster
อ่า อ่า
นะครับมี monster ให้เราหลากหลายมีแบบพวกที่มาที่ไป เอ็น พี ซี
อืม
มีชื่อมอนมี stat ของ monster อะไรอย่างเงี้ยครับมีรูปประกอบของ
อืม
monster นะครับซึ่งก็จะง่ายกับเราที่แบบว่าเฮ้ย
อืม
เราจะได้เอาเวลาไปคิดในส่วนของเนื้อเรื่อง
โอเค
แล้วก็จะเอา monster ตัวนี้ไปทำอะไร
อ่า
อ่าเราก็อาจจะหยิบมาถ้าเกิดว่าเข้าไปสู่สารเฮ้ยเอาเอาซอมบี้มาสักตัวมี lich สักตัว
อืมอืมอืม
อะไรเงี้ยมามาลงจากในหนังสือเล่มนี้ครับมาใส่เราก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาก
อืม อืม แล้วก็เราก็จะเห็นภาพแล้วเราก็อธิบายภาพแบบเนี้ยให้กับผู้เล่นเนี่ยได้เข้าใจง่ายขึ้น
ใช่ครับ อ่าถูกต้องครับ
อ่า โอเค
การที่เราจัดเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยเราก็แค่หยิบจากในหนังสือมาแปะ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 
อืม
สะดวกง่าย
ซึ่งจริงๆแล้วมันสามารถดัดแปลงนิดหน่อยจากที่เขามีเพื่อให้มันเข้ากับเรื่องที่เราจะเล่าก็ได้
ครับ ใช่ ครับใช่แล้วนะฮะ
อืม โอเค
บางทีเราอาจจะแต่งเนื้อเรื่องให้ monster ก็ได้นะพี่เออแบบอ่า
อ่า
อี พี ที่แล้ว
เออ
นะที่เราแบบหาเรื่องมาให้ตัวละครเราได้เล่น
อืม
monster ตัวนี้ก่อนที่จะเป็นแบบซอมบี้เนี่ยเป็น lich ตัวที่แบบ
อืม
necromancer
อืม
ผ่านอะไรมา
อืม
อาจจะน่าสงสารก็ได้
อืม
เออคราวนี้เราก็ต้องไปหา item มาช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยสนุก
อ่า ความสนุกของการ เล่นและการ run Tabletop อาร์
ครับ
พี จี เนี่ยมันมีหลากหลายมาก
หลากหลายใช่ใช่ครับ
ทั้งผู้เล่นทั้งคน run มันมีอีกอันหนึ่งที่พี่อยากจะรู้มากเลยเพราะเวลาเราเล่นกันนะมันเล่นเป็นคนเนาะคนคนต่อคนมาเล่นกันมัน
ครับผม อ่าใช่ครับ ร้อยพ่อพันแม่
ร้อยพ่อพันแม่เราจะจัดการความรู้สึกหรือว่าคุณเจอเหตุการณ์อะไรแบบเป็นแปลกๆจากการการเป็น
ครับผม
จี เอ็ม มาบ้างคุณเล่าให้ฟังอีกทีหน้าได้ไหม
โอ้โห ได้ครับได้ครับอันนี้อันนี้น่าจะมัน
โอเคโอเคครับผมงั้น อี พี นี้ประมาณนี้ก่อนขอบคุณนะครับสำหรับใครที่ติดตามนะกดไลค์กดแชร์กด
<laughs> ครับผม
subscribe ด้วยนะครับผมกับรายการ Roll and Roll gm Talk นะครับผมกับ
Roll and Roll จี เอ็ม Talk ครับ
จี เอ็ม
อาร์มีปีกครับ
แล้วก็พี่วัดนะครับสนับสนุนโดย Golden Goblin Games นะครับ
Golden
อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สั่งซื้อ trpg ได้หลายช่องทางทั้งจากหน้าเว็บและแฟนเพจ Golden Goblin Games หรือใครที่อยู่แถวเชียงใหม่สามารถไปเลือกซื้อของได้ที่หน้าร้านตรงโครงการ Fifth Avenue บอกได้เลยว่าของแน่นจริงและอย่าลืมใส่โค้ด จี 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 bgn ลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม นะจ๊ะ